สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็มาปะกั๋นกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันพุธตี้ 3 กรกฎาคม 2567 เจ้า เฮามาดูรายงานสภาพอากาศตี้ผ่านมากั๋นก่อนเจ้า ตะวานี้ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางพื้นที่ โดยรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 18.4 มิลลิเมตร ตี้กลุ่มงานตรวจอากาศดอยอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่เจ้า ต่อไปเฮามาติดต๋ามพยากรณ์อากาศประจ๋ำวันกั๋นเจ้า
จากแผนที่อากาศจะเห็นว่าก็ยังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เจ้า พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทย และประกอบกับว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่บริเวณประเทศลาวและประเทศเวียดนามต๋อนบนเจ้า ก็เลยในระยะนี้ทำหื้อภาคเหนือเนี่ยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ และหลังจากนี้ไปก็อาจจะมีแนวร่องมรสุมเจ้าพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเจ้า ก็เลยจะเยียะหื้อหลังจากนี้ไปเจ้า ปริมาณและการกระจายของฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นเจ้า เฮามาดูภาพถ่ายดาวเทียมกั๋นในเจ๊าวันนี้เจ้า จะเห็นว่าภาคเหนือต๋อนล่างเองเนี่ยเจ้า เมฆปกคลุมค่อนข้างมากเจ้า โดยเฉพาะบริเวณทางด้านตะวันออกตวยเจ้า บริเวณทางด้านจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์เจ้า ของภาคเหนือนะเจ้า เมฆปกคลุมค่อนข้างนักเจ้า ส่วนภาคเหนือต๋อนบนของเฮาเจ้า มีเมฆค่อนข้างน้อยเจ้า ท้องฟ้าก็แจ่มใสเจ้าในเจ๊านี้ เฮามาดูก๋านคาดหมายปริมาณฝนสะสมในรอบ 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า สำหรับวันนี้ปริมาณฝนเนี่ยก็ได้เพิ่มขึ้นจากหลายๆ วันตี้ผ่านมาเจ้า โดยคาดหมายว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นตี้ โดยส่วนมากแล้วจะเกิดทางด้านรับลมมรสุม และอีกบริเวณหนึ่งก็จะด้านตะวันออกของภาคเหนือของเฮาเจ้า สำหรับวันพรุ่งนี้เองเจ้า ปริมาณและก๋านกระจายของฝนก็จะมีแนวโน้มมากขึ้นเจ้า แล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นตี้ตวยเจ้า โดยเฉพาะบริเวณตี้รับลมมรสุมและทางด้านตะวันออกของภาคเหนือเจ้า เฮามาดูก๋านคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตังหน้าของภาคเหนือต๋อนบน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นตี้ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงฮาย พะเยา และน่าน อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ 32 ถึง 35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเจ๊าวันพูก 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ลงไปจนถึงทางลพบุรีโตยเจ้า อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ 33-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเจ๊าวันพุธ 25-27 องศาเซลเซียส ลมตี้พัดปกคลุมภาคเหนือทั้งต๋อนบนและต๋อนล่าง ในระยะนี้เป๋นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สุดท้ายนี้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้อง เพิ่มความระมัดระวังในก๋านสัญจรผ่านบริเวณตี้มีฝนฟ้าคะนองไว้ตวยเน่อเจ้า และมีข้อสงสัย สามารถสอบถามสภาพอากาศ และติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เน่อเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน